เราเริ่มกันที่จังหวัดกระบี่ครับบรรยากาศการท่องเที่ยวที่นั่นคึกคักอย่างต่อเนื่องตั้งแต่ช่วงปลายปีที่ผ่านมานะครับโดยเฉพาะที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีนะครับมียอดการจัดเก็บค่าธรรมเนียมจากนักท่องเที่ยวนะครับในรอบ หก เดือนนั้นสามารถจัดเก็บได้กว่า สามร้อย ล้านบาท ซึ่งถือว่ามากที่สุดในประเทศครับ คุณผู้ชมครับพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่ที่ครอบคลุมพื้นที่เกือบ สามร้อยเก้าสิบ ตารางกิโลเมตรในทะเลฝั่งอันดามันซึ่งเป็นอุทยานแห่งชาติทางทะเลที่สวยงามตามธรรมชาติและชายหาดที่ขาวสะอาดนะครับจึงกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงระดับประเทศและระดับโลกที่นักท่องเที่ยวจำนวนมากทั้งไทยและต่างชาติเดินทางไปเยือนอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีปีละจำนวนมากนะครับเช่นเดียวกับปีนี้ครับบรรยากาศการท่องเที่ยวทางทะเลในพื้นที่อุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีคึกคักต่อเนื่องมาตั้งแต่ช่วงปลายปีที่แล้วนะครับล่าสุดมีข้อมูลที่น่าสนใจครับนายสราวุธตันเถียนหัวหน้าอุทยานแห่งชาติหาดนพรัตน์ธาราหมู่เกาะพีพีจังหวัดกระบี่เปิดเผยว่าทางอุทยานสามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมเข้าพื้นที่อุทยานจากนักท่องเที่ยวตั้งแต่เดือนตุลาคมปีที่แล้วถึงวันที่ สิบเจ็ด เมษายนนะครับเป็นจำนวนกว่า สามร้อย ล้านบาทซึ่งเป็นยอดรายได้จากการจัดเก็บค่าธรรมเนียมของอุทยานแห่งชาติสูงที่สุดในประเทศไทยครับ นี่แหละครับความสวยงามของทรัพยากรทางทะเลกลายเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่มีชื่อเสียงและก็สามารถจัดเก็บค่าธรรมเนียมซึ่งเป็นค่าธรรมเนียมที่ค่อนข้างมากและก็มากที่สุดของบรรดาอุทยานทั้งหมดในประเทศไทยครับ